หลักสูตร Basic Life Support หรือ BLS เป็นหลักสูตรการเรียนการสอนการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้น โดยในหลักสูตร BLS นี้มีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับกระบวนการและขั้นตอนในการทำ CPR อย่างถูกวิธี เช่น การเรียกสติผู้ป่วย การติดต่อรถฉุกเฉิน การกดหน้าอกอย่างถูกวิธี รวมถึงสอนการทำ Electrical Therapy ด้วยเครื่องกระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบกึ่งอัตโนมัติหรือ AED ซึ่งเครื่อง AED นั้นสามารถวินิจฉัยภาวะการเต้นของหัวใจในเบื้องต้น และทำการกระตุ้นหัวใจของผู้ป่วย โดยมีหุ่นจำลองที่มีระบบช่วยสร้างสถานการณ์เพื่อความสมจริงในการเรียนรู้ โดยหลักสูตรนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้แพทย์ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ และบุคคลทั่วไปที่มาเข้าอบรม ได้ฝึกปฏิบัติตามขั้นตอนการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน รวมถึงการใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้ากึ่งอัตโนมัติหรือ AED ได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด หลักสูตร Advanced Cardiovascular Life Support หรือ ACLS เป็นหลักสูตรการช่วยชีวิตผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นขั้นสูง ซึ่งภายในหลักสูตรนี้มีเนื้อหาการเรียนการสอนเกี่ยวกับการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินในการช่วยชีวิตผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้น โดยภายในหลักสูตร ACLS นี้จะมีเนื้อหาการเรียนการสอนเพิ่มมากขึ้นจากหลักสูตร Basic Life Support เช่น การวิเคราะห์ EKG การใช้อัลกอริทึมในการช่วยชีวิตผู้ป่วยที่มีภาวะการเต้นของหัวใจผิดปกติในรูปแบบที่แตกต่างกัน เช่น Cardiac Arrest Acute Coronary Syndromes Bradycardia Tachycardia VF Pulseless VT และ PEA Asystole เป็นต้น การทำ Electrical Therapy ด้วยการช็อคไฟฟ้า หรือ Synchronized Cardioversion และการกระตุ้นคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรือ External Pacemaker ด้วยเครื่อง Defibrillator การนำสิ่งแปลกปลอมออกจากทางเดินหายใจ และการใส่ท่อช่วยหายใจ โดยใช้หุ่นจำลองที่มีระบบการตอบสนองในการรักษาเป็นผู้ป่วยเสมือนจริง เพื่อให้แพทย์ พยาบาล หรือบุคลากรทางการแพทย์สามารถปฏิบัติการช่วยชีวิตผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นได้อย่างถูกต้อง และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยหลักสูตร ACLS เป็นหลักสูตรที่เปิดสอนให้สำหรับแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ที่สนใจ